เตรียมรับมือ โหรดังเตือน ดวงหลังสงกรานต์ปี หกห้า เมษาพฤษภามิถุนา อาเพศแรง ภัยพิบัติใหญ่กำลังมา สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ขอนำเสนอ เผยนอสตราดามุสเมืองไทย เตือนระวังดวงหลังสงกรานต์ปี หกห้า เมษาพฤษภามิถุนา อาเพศแรง เคราะห์ซ้ำกรรมซัด กระทบไทย กระทบโลก นำมาฝากทุกท่านให้ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ หลังจากโหรโสรัจจะนวลอยู่ นักทำนายดวงเมืองที่มีความแม่นยำ และมีชื่อเสียงมากในการทำนายดวงเมืองในปีที่ผ่านๆมา จนได้รับการขนานนามว่านอสตราดามุสของเมืองไทย เชื่อว่ามีคุณผู้ชมหลายๆท่าน ก็กำลังรอคอย อยากจะรู้ถึงคำทำนายดวงบ้านเมืองหลังสงกรานต์ปีนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าบ้านเมือง การเมืองไทย เหตุการณ์บนโลก ภัยธรรมชาติ เศรษฐกิจ สถานการณ์โลก จะเป็นไปในทิศทางไหน เพราะสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ร้อนระอุขึ้นมาทุกวันนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อที่เราจะได้ทำการปรับตัว ระมัดระวังตัว เตรียมพร้อม เตรียมการป้องกันไว้ในหลายๆด้าน แต่อย่างไรก็ตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ตามดวงโหราศาสตร์นะคะ โหรโสรัจจะท่านบอกว่าในอีกสามเดือนข้างหน้าอาจจะรุนแรงหนักมากกว่าเดิม เราไปดูกันเลยค่ะ คำทำนายเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐบาลประกาศกฎอัยการศึก นายกรัฐมนตรีถูกทำร้าย ภาวะการเงินตึงตัว เกิดม็อบในต่างประเทศ ในช่วงนี้ดวงดาวต่างๆ ที่มาเข้าแง่มุมกับราศีแห่งประชาธิปไตยเมืองไทยเราแล้ว ยังไม่มีอะไรปลอดโปร่งขึ้นเลยค่ะ จะมีสัญญาณบางอย่างบ่งบอกว่าผู้ใหญ่ในแผ่นดินของเราจักเป็นอันตราย มีผู้ปล่อยข่าวลือทำลายชาติ คนดีจะถูกคนพาลข่มเหง บุคคลรักชาติจะถูกปั่นหัวให้ทำลายกันเอง จะทำให้เกิดการใช้กำลัง รัฐบาลประกาศกฎอัยการศึก ผู้คนล้มตายไปเป็นจำนวนมาก นายกรัฐมนตรีถูกทำร้าย หน่วยรักษาความปลอดภัย จำเป็นจะต้องเอาใจใส่กวดขันกันเป็นพิเศษ ผู้มีอำนาจในแผ่นดินจะอวสาน ผลของการโคจรของดวงดาว ยังคงเป็นอยู่ในระยะหน้าสิวหน้าขวานคับขัน และมีความแตกแยก ความยากแค้น ความไม่กลมเกลียวกัน ระหว่างพรรค หมู่คณะ และบุคคลในทุกสาขาอาชีพ วงการสงฆ์ไม่สู้ดีนัก มีเรื่องมัวหมอง บุคคลสำคัญเจ็บป่วย ขุนนางกังฉิน หรือฝ่ายอันเป็นปรปักษ์กับบ้านเมืองจะกำเริบเสิบสาน บ่งถึงความตึงเครียด รัฐบาลจะประเชิญหน้ากับปัญหาสำคัญ มือที่สามจะยุยงให้เกิดการสไตรค์สร้างความปั่นป่วนให้หุ้นยังตกต่อเนื่องต่อไป ภาวะการเงินตึงตัว เราจะเสียเปรียบทางการค้ากับต่างประเทศ เป็นหนี้สินมากมาย ผู้ปกครองประเทศควรเตรียมตัวรับสถานการณ์ให้ดี ตลาดหุ้นเจอกับภาวะคับขัน ตกเป็นทองร่วง ร่วงหล่นไม่หยุดตลอดเดือน จะสูญเสียบุคคลสำคัญของโลกไปในระยะนี้ เป็นนิมิตหมายแห่งโลก ย่อมจะวุ่นวายไปทั่ว จีนแดง อินเดีย พืชพันธุ์ธัญญาหาร จะประสบความเสียหายอย่างหนัก เนื่องจากอุทกภัย รัสเซียจะมีประดิษฐกรรมแปลกๆออกมาอวดชาวโลก เกิดความวิบัติ ความยุ่งยากแก่เกาะอังกฤษ เกิดลมหนาวอย่างรุนแรงที่สุด พัดกระหน่ำอังกฤษเป็นเวลาหลายวัน ฝูงชนชาวจีนชุมนุมจำนวนแสนคน เรียกร้องขับไล่สหรัฐอเมริกา และที่กรุงบาร์เซโลนาแห่งสเปน ก็จะมีผู้ชุมนุมมาเป็นม็อบมหึมา ร่วมขับไล่เช่นกัน ทำนายเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนวิปโยค เตือนระวังรัฐประหาร ปลายเดือนเจอพายุฝุ่นขาวโพลน ส่ออาเพศ เป็นลางร้ายไม่ดี ระวังซ้ำรอยสึนามิ จะหนักกว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถือเป็นเดือนสุดหฤโหดสุด วิปโยคที่แท้จริงสำหรับคนไทย หุ้นจะตกอย่างรุนแรงอีก การเมืองไทยเต็มไปด้วยความผันผวน เผชิญกับวิกฤตการณ์อย่างหนัก ข้าวยากหมากแพง โรงงานผลิตสินค้าจำหน่ายภายในประเทศ จะประสบปัญหาทางด้านการตลาด มีการลดจำนวนคนงานลง โรงงานบางโรงงานอาจปิดตัวลง ปัญหาคนว่างงานจะตามมา ตลาดหุ้นไทยยังอับเฉาสุดจะเยียวยาได้ นักเลงหุ้นมีหนี้สินมหาศาล ถึงขั้นล้มละลาย ต้องหนีหัวซุกหัวซุน กลางเดือนธนาคารวิกฤตหนัก การเมืองบ้านเราระส่ำระสาย และมีภัยรอบข้าง มีอัคคีภัยร้ายแรงทั่วทุกภาคของประเทศไทย จะเกิดอุบัติเหตุหมู่ คนตายนับสิบ และบาดเจ็บจำนวนมาก แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นอย่างรุนแรงกว่าครั้งก่อนๆ ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นพัน ถือเป็นครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นตั้งแต่ตั้งเมืองมา เกิดภูเขาไฟระเบิดที่เกาะสุมาตรา คนหนีตายเป็นพัน ส่วนใหญ่จะเสียชีวิตเพราะหนีไม่ทัน ปลายเดือนพายุฝุ่นขาวโพลนทั่วไปทั้งประเทศ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครมากที่สุด เป็นเหตุการณ์ที่ผิดปกติตื่นตาตื่นใจสำหรับผู้ที่ได้พบเห็น แต่โบราณท่านว่าเป็นลางร้ายอาเพศ ผิดธรรมชาติจะเกิดเหตุการณ์ร้ายๆ และรุนแรงตามมาในภายหลัง และอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือ เกิดคลื่นยักษ์สึนามิขนาดใหญ่ พัดเข้าถล่มชายฝั่งทะเลอันดามัน ซึ่งเกิดจากแผ่นดินไหวศูนย์กลางตะวันตกของเกาะสุมาตรา รุนแรงมาก สร้างความเสียหายให้ชีวิตผู้คนและทรัพย์สินมากกว่าเมื่อครั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กวาดผู้คนและบ้านเรือนตกทะเลลงไปจำนวนมาก คำทำนายเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคใต้แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ภัยธรรมชาติเล็กใหญ่เกิดตามหมู่บ้าน ตำบล ไฟไหม้เสียหายหนัก อเมริกาเกิดเหตุวินาศกรรม เนปาลน้ำท่วมใหญ่ บ่งถึงลัทธิทรงเจ้าเข้าผี และไสยศาสตร์จะไม่มีคนเลื่อมใส หรือถูกกำจัด ประชาชนจะหันมาเลื่อมใสศาสนาอันบริสุทธิ์มากขึ้น ในช่วงกลางเดือนนี้มีความตึงเครียดอย่างรุนแรง จนยากที่จะปกปิดให้มิด บ้านเมืองสับสนอลเวง ราวปลายเดือนไฟไหม้ใหญ่หลายจังหวัด โบราณสถานถูกไฟไหม้ทำลายเสียหาย สร้างความปั่นป่วนโกลาหลไปทั่ว สุดหฤโหด สุดวิปริตที่แท้จริงสำหรับคนไทย เพราะจะเกิดภัยธรรมชาติครั้งรุนแรง แหล่งน้ำทั้งเล็กและใหญ่พังทลาย น้ำจะไหลทะลักเข้าท่วมหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ เกิดไต้ฝุ่นเข้าถล่มภาคใต้ คนตายจำนวนมาก เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทั่วประเทศไทย มีผู้คนล้มตายมากมาย ผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บหลายร้อยคน จากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ความรุนแรงหลายริกเตอร์ เขย่าพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศอิหร่าน สร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนหลายร้อยหลัง และเกิด after shock ขึ้นตามมาอีกหลายครั้ง ประเทศในแถบแอฟริกา จะเกิดการจลาจลนองเลือด รวมทั้งอาณาบริเวณใกล้เคียง จีนแดงคงจะต้องมีการปฏิรูปแบบใหม่ๆ เกิดขึ้นในประเทศ ประสบกับปัญหาทางเศรษฐกิจ ต้องประกาศลดค่าเงินหยวนครั้งใหญ่ เศรษฐกิจทั่วโลกวุ่นวายโกลาหล เกาหลีและอินโดนีเซีย จะมีภัยธรรมชาติอันหฤโหด ผู้คนจะล้มตายเป็นเบือ ญี่ปุ่นตึงเครียด จะถูกบีบคั้นบางอย่างจากเศรษฐกิจ ประเทศรัสเซียและประเทศแถบยุโรป จะมีอุบัติเหตุทางเครื่องบินครั้งใหญ่ และจะพบกับความวุ่นวายภายในประเทศ การขัดแย้งกันระหว่างพรรคการเมืองใหญ่ การเสียชีวิตและภัยพิบัติที่ร้ายแรง สหรัฐอเมริกาอยู่ในระยะคับขัน จะพบกับความตึงเครียดครั้งสำคัญ ในประเทศประวัติศาสตร์แห่งปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะถูกวินาศกรรมในหลายรัฐ จากอาวุธร้ายแรง แผ่นดินจะเดือดเป็นไฟ เกิดกลียุค ผู้คนล้มตายเป็นใบไม้ร่วง เยอรมนีจะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติรุนแรง ทางรถไฟถูกตัดขาด การจราจรเป็นอัมพาต ปลายเดือนเนปาลถูกน้ำท่วมใหญ่ และในตุรกีเกิดแผ่นดินไหวครั้งร้ายแรง อย่างไรก็ตามคำพูดติดปากของนอสตราดามุสเมืองไทย ก็คืออย่าให้คำทำนายของเขาเป็นจริง เขาหวังอย่างนั้น แต่สุดท้ายถ้าหากเหตุการณ์เหล่านี้จะต้องเกิดขึ้น ก็หวังว่าสิ่งที่เขาได้เตือน ทุกคนจะได้รู้และป้องกันไว้ก่อน จากที่หนักอาจจะเป็นเบาได้ ขอขอบคุณที่มา ฉันมากับดวง หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และทั้งหมดนี้ก็คือสาระความรู้ดีๆ ที่เรานำมามอบให้ทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะคะ หากชื่นชอบและถูกใจเนื้อหาสาระของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ